สวัสดีครับ เจมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับ ชุดแมวใหม่โคตรน่ารักบอกเลยนะครับ ก็เป็นชุดที่ใครดูคลิปที่พี่ตกน้ำรัวๆก็น่าจะได้เห็นนะครับ พี่ไมเมเนสนะครับ แล้วก็พี่เอวาใส่นั่นเองนะครับ น่ารักมากชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่ออกแบบมาเพื่อสงกรานต์ปีนี้นะ ออกแบบโดยคนไทยเพื่อคนไทยนะ แล้วก็เข้าใจว่าคนไทยก็ชอบแมวเป็นทาสแมวกันเยอะ แล้วก็ออกแบบชุดตัวนี้มาที่เป็นชุดแมวแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรียกว่าไม่ไม่แบบโบราณเกินไป ไม่ใช่แบบไทยจ๋าเกินไป ก็จะมีความ modern มีความน่ารักนะ ไปดูเลยดีกว่านะครับ แล้วชุดแมวนี้แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวขอแบบแป๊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 บเปลี่ยนให้ดูกัน นี่ มาละแมวนี่ดีกว่า <coughs> ชึบอ่าแบนเนอร์นะ black white แมวแมวขาวดำนะตัวนี้ก็เข้ากับภาพโปรไฟล์ที่เราแจกฟรีไปนะตัวนี้แบบแบนเนอร์เป็นหน้าแบบแมวเหวออะแล้วโอ้อย่างเงี้ยนะครับก็เอาไปใช้กันได้นะครับ อยู่ในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันนะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมาแบบไหนมาแบบตู้สุ่มแปดทีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลย มาตั้งแต่วันที่หกเมษาถึงสิบเจ็ดเมษายนนะครับ ก็อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวสงกรานต์พอดี เอาชุดไปใส่เล่นได้นะ ชุดนี้น่ารัก ถ้ามีชุดจริงก็น่าจะเอาไปใส่กับช่วงสงกรานต์ได้อย่างดีเลย อันแรกที่เมื่อกี้เปิดให้ดูนะครับ ก็คือตัวเขาเรียกว่าไอ้แบนเนอร์นั่นแหละนะครับ อันต่อมานะครับ อันต่อมา ก็จะมีหูแมว แล้วก็ลาย paint แมวนะครับ หูแมวนี่ก็เป็นชุดเป็นหัวของผู้หญิงนะครับ ระดับสีม่วงนะ ตัวนี้ก็น่ารักฮึบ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 อยู่มาสักพักใน Free Fire ตัวนี้นี่มาพร้อมกับลาย paint แมว ลาย paint แมวก็น่ารักจะไม่ผิดเนี่ยสีม่วง <coughs> นี่นี่อันนี้มาเปิดตาหน่อย โชว์ความน่ารักสักหน่อยสิ นี่ <coughs> นี่ทรงผมน่ารักไหมน่ารักนะครับ เป็นทรงผมมัดเรียกมัดแกะสองข้างเหรอ สีชมพู แล้วก็มีหูแมวสีชมพูด้วย ในหูแมวก็มีขนสีขาวนะครับ ส่วนการแต่งหน้านะครับ ก็เป็นขีดสีชมพูสามขีด ด้านซ้ายและขวาแบบหน้าแมว แต่ว่าไอ้ที่ชมพูชมพูเยอะๆนี่มันคือหน้าติดตัวของไอริสนะครับ เป็นเขาติดมากับไอริส ของจริงจะไม่ชมพูขนาดนี้นะนี่นะครับ อยากเป็นแมวก็จัดไป อยู่ในตู้เดียวกันนะ ต่อมา มีของใหม่ อีก สามอันด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือ skin รถนะ skin รถตัวนี้ นี่ อย่างเท่ กระบะเหมียวซิ่ง เป็นกระบะที่มีการเปลี่ยนโมเดลนะครับ กระบะเราไม่ค่อยเห็นเปลี่ยนโมเดลเท่าไหร่ ตัวแรกที่มีการเปลี่ยนโมเดลคือตัวนี้นะครับ ที่ได้จากการเติมเงินช่วงมกรา แล้วก็ตัวที่สองที่มีการเปลี่ยนโมเดลคือตัวนี้นะ เป็นรถกระบะแบบกระบะแต่งซิ่งอ่ะเลยดิ มีเครื่องเสียงพร้อมนะครับ มีไฟพร้อมด้านหลัง อ่า แล้วก็มีหน้าแมวเหวออยู่ ข้างหน้าก็เป็นแมวแบบพิกเซล มีหูแมวติดกระบะด้วย เห็นปะน่ารัก อันนี้ใครที่ดูคลิปสงกรานต์เราก็จะเห็นแล้วเช่นเดียวกันนะ ของจริงว่าจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นเวอร์ชันในเกม เท่มาก อยู่ในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกัน อีกอันนึงนะ อีกอันนึงก็เป็น หน้าแมวเหวอเช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นไอซ์วอล ไอซ์วอลแมวเหวอ <coughs> ระดับสี ม่วง ตัวนี้ อ๋อไม่ใช่แมวเหวอเอาไอ้ว่าแมวแมวน่ารัก นี่ นะ แบมบูเมียว ตรงคอมีผ้าพันคอที่เป็นลายเดียวกับชุดด้วยนะครับเนี่ยเป็นแมวแบบ เกาะมาเกาะมาใน ไม้ไผ่ นะครับให้คิดถึงแบบเหมือนแห่นางแมวมานะแล้วก็โดดลงมาเงียบ น่ารักตัวนี้ นะ ชุบ อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะเป็นแพ็คชุด ระดับ สี Purple Plus นะครับตัวนี้ นี่ มีทั้งหมดสี่ห้าชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมพร้อมหมวกแล้วก็การแต่งหน้านะตัวนี้ใส่ได้ทั้งสองเพศเลยเพศชายด้วยเพศหญิงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นซื้อไปก็คุ้มๆ หมุนให้ดูแบบไกลๆก่อนหนึ่งรอบป๊าไอ้ไกลๆ แล้วก็ไกลๆ <coughs> น่ารักทั้งตัวเลยนะครับใช้ได้ทุกส่วน ทุกภาคส่วน พาร์ทแรกก่อนก็จะเป็นทรงผมนะครับทรงผมสีขาวแล้วก็มีหมวกแมวแบบหน้ากวนตีนกวนตีนนะอันนี้เห็นไหม แมวหน้า ชุบพาร์ทต่อมาการแต่งหน้านี่การแต่งหน้าเป็นหน้าแบบมีลายตีนแมวแปะหน้าอยู่ซ้ายขวาน่ารัก แล้วก็เปลี่ยนสีตาเป็นสีฟ้าด้วยนะครับตัวนี้เห็นปะ กางเกงนะครับกางเกงก็ เป็นทรงแบบย้วยๆหน่อย ยังย้วยๆ นึกถึงแบบ ใครดูจูจูสึไคเซ็นนึกถึงแบบเกโทเกโท แบบย้วยๆอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ย้วยเท่าเกโทของพี่เขาย้วยเหลือเกิน <coughs> นี่ ชุบ part ที่เหลือก็จะมี เปลี่ยนกันชึบนี่ เสื้อกับรองเท้านะครับ เสื้อก็น่ารักอย่างที่บอกไปนี่เป็นเสื้อข้างในเป็นเสื้อยืดนะครับมีลายแมวแบบพิกเซล แล้วก็ด้านนอกก็จะมีลายแมวเต็มไปหมดเลยนะ ด้านหน้าเป็นสีขาวด้านหลังเป็นพื้นดำ ใครชอบแมวน่าจะชอบชุดนี้นะครับส่วนรองเท้าก็น่ารักนะเป็นแมวหน้าแบบน่าเบื่อโลก สลับสีขาวข้างดำข้างหนึ่ง สำหรับตัวนี้
Hello? Hello?
ของผู้ชายก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือซื้อไปแล้วก็รับไปทั้ง
Can you hear me?
More responsibilities?
คู่ จะเหมือนกันนะครับเหมือนกัน นี่ เอฟเฟกต์ตรงเสื้อก็เหมือนกันเออตะกี้ลืมให้ดูเอฟเฟกต์เสื้อจะเป็นแบบ มีออร่าแมวออร่าวิญญาณแมว ประมาณนี้นะครับถ้าอยากได้ก็เริ่มต้นที่เก้าเพชรนะครับ <coughs> สิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะหมดตู้ก็เท่าเดิม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรตั้งแต่วันที่หกถึงสิบเจ็ด April นะหรือว่าเมษายนนั่นเอง ขอให้ดวงดีทุกคนนะครับเก้าเพชรออกเก้าเพชรออกนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า